ครับสวัสดีครับ ครับสำหรับโปรเจกต์บ้านที่หัวหินครับวันนี้ ตรงกับวัน อาทิตย์ที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ก็วันนี้ก็ผมจะ พาออกมาชมงานโปรเจกต์บ้านที่หัวหินครับอีกโปรเจกต์หนึ่งที่บ้านที่หัวหินทำเป็นโฮมสเตย์เล็กๆประมาณ สิบสอง ห้องพร้อมกับที่พักเป็นที่พักแล้วก็เป็นโฮมสเตย์ซึ่งเรามีทั้งหมดอยู่ สาม อาคารเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปชมความคืบหน้าของอาคารที่กำลังก่อสร้างซึ่งการก่อสร้างของอาคาร แล้วก็งานตกแต่งภายในแล้วก็ออกแบบด้วยเนี่ยก็คือของ C N C Interior Design ครับเป็น ผู้ออกแบบแล้วก็ ทำการตกแต่งภายในด้วยครับก็เดี๋ยวผมจะพาไปชมสถานที่ว่าตอนนี้ความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วแล้วก็ ภายในเดือนตุลาหรือพฤศจิกาเนี่ยครับเราจะเปิดทำการเพื่อที่จะ ให้แล้วเสร็จแล้วก็เราจะเปิด ให้บริการไม่ว่าจะเป็นส่วนของ บริเวณที่เป็นออฟฟิศของบ้านที่หัวหิน ส่วนของการต้อนรับลูกค้าแล้วก็ส่วนที่ลูกค้าที่จะมาพัก ซึ่ง เนื้องานตอนนี้ไปได้ค่อนข้างเยอะครับแล้วก็ตัวของอาคารก็ใกล้จะเสร็จละ จะเหลือในเรื่องของงานตกแต่งภายในตอนนี้ก็กำลังเร่งอยู่ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปชมความคืบหน้าครับ ก็จะ อย่างที่ผมเคยเรียนครับว่า โปรเจกต์บ้านบ้านที่หัวหินเนี่ยเรามี เรามีกิจกรรมในการที่จะทำงานเนี่ยอยู่สามอย่างก็คืออันดับแรกก็คือเราทำที่พัก สำหรับ ค้างคืนที่พักเป็นโฮมสเตย์เล็กๆซึ่งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ แล้วก็ โปรเจกต์ที่สองที่เราทำก็คือบ้าน พักอาศัยที่เป็นบ้านนวัตกรรมที่บ้านที่มีครบทั้งฟังก์ชันในพื้นที่หนึ่งไร่ แล้วก็ โปรเจกต์สุดท้ายที่เราทำกันก็คือโปรเจกต์ที่สามนี่ก็คือการการขายที่ดินคือมีที่ดินเปล่าเพื่อที่จะขายถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ทักเข้ามาได้ครับในเพจ เราก็จะมีการทำงานอยู่ สามชนิดสามอย่างนี้ในเรื่องของการทำอสังหาริมทรัพย์ครับ แล้วก็อย่างไอ้ตัวของที่พักไอ้ตัวของโฮมสเตย์เนี่ยเราก็ทำ เล็กๆทำอยู่ท่ามกลางธรรมชาติเราอยากได้แบบโฮมสเตย์ที่ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมที่ มีความเป็น ธรรมชาติมีต้นไม้มีทุกอย่างที่อยู่ รอบๆแล้วก็สร้างบรรยากาศมันขึ้นมา ด้วยความที่โฮมสเตย์เนี่ยเราจะอยู่ห่างจากตัวของทะเลเนี่ย ประมาณสักเจ็ดกิโลเมตรมันอยู่ในซอยถนนรอเจ็ดซึ่งเชื่อมเข้ากับถนนร้อยสองทะลุออกไปหาบูพอร์ตได้ครับซึ่งตรงนี้ที่เรากำลังทำงานอยู่ก็ งานตอนนี้ก็ไปได้ค่อนข้างเยอะเดี๋ยวผมจะพาไปชมครับว่าความคืบหน้าเป็นยังไงตามผมมาครับ ครับสำหรับด้านหลังของผมครับจะเป็นอาคารโฮมสเตย์ครับ ซึ่ง ด้านหลังผมจะมีอยู่สองอาคารแต่ละอาคารเนี่ยจะแบ่งเป็นสี่ห้องนอนแล้วก็สี่ห้องน้ำซึ่งเราก็อยู่ใน กฎเทศบัญญัติว่าเราเอาบ้านมาทำเป็นโฮมสเตย์เนี่ยทำยังไงแล้วก็อีกอาคารหนึ่งก็คืออาคารนี้ครับ อาคาร ด้านนี้อาคารนี้จะพิเศษหน่อยเพราะว่าอาคารนี้เป็น เดิมแล้วมันเป็นอาคารเก่าแล้วผมมา renovate แล้วก็มาทำ มาออกแบบ ซี เอ็น ซี เขาก็มาออกแบบให้ใหม่แล้วก็มา renovate ให้เป็นมันมีห้องชุดสองห้อง แล้วก็มี ห้องนอน ห้องนอนพร้อมห้องน้ำอีกสองห้องครับ จะเห็นว่าตอนนี้เนื้องานเนี่ยอย่างอาคารหลังกลางเนี่ยเราเริ่มที่จะทำงานที่เป็นงาน หลังคาที่เป็นโซนข้างหน้าเนี่ย ช่างก็เริ่มขึ้นโครงเหล็กแล้วก็จะเหลืออาคารถัดไป เดี๋ยวผมจะพาขึ้นมาชมอาคารนี้ครับว่าข้างในเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงแล้วก็พอเราเดินขึ้นเนี่ย คือมันจะมี ลักษณะการออกแบบของ ซี เอ็น ซี ครับเขาก็จะออกแบบให้ว่า จะมีบันไดขึ้นสองด้านคือสร้างความเป็น private ของตัวของอาคารพอเราขึ้นอาคารนี้มันก็จะมีสองห้องแบ่งเป็นสองห้องแล้วก็เวลาเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีซุ้ม รถจอดอยู่เราก็จะมีสถานที่จอดรถไว้ต่างหากแล้วก็มันจะมีซุ้มตรงนี้ครับเดี๋ยวอนาคตเนี่ยพอใกล้ๆเสร็จกว่านี้ผมจะพามาชมอีกรอบหนึ่งหลังจากที่เราเคลียร์พื้นที่แล้วก็ทำงานที่เป็นงาน ตรงสะพานมันจะมีสะพานเดินครับเพื่อที่จะเดินเข้าไปหาแต่ละบันไดไอ้ตัวซุ้มนี่ก็คือจะเป็นซุ้มที่เป็นทางเข้าของแต่ละอาคารครับ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปชมข้างในว่าตอนนี้เนื้องานเราไปถึงไหนแล้ว พอเราเดินขึ้นมา จากบันไดครับเราจะเจอตรงโถงก่อนที่เราจะเข้าห้อง ด้วยความที่ เราต้องการโฮมสเตย์ที่เป็นธรรมชาติตรงนี้พื้นที่ตรงนี้ครับ เราก็ออกแบบว่าให้มันเป็น ตัวของต้นไม้ เป็นคอหยะเพื่อที่จะให้มันมีสีเขียวเป็นเป็นต้นไม้แล้วก็แบ่งเป็นสองข้างเป็นห้องอันนี้ห้องนอนหนึ่งห้องห้องนอนหนึ่งห้องอ่าพอด้านนี้ครับตอนนี้ช่าง ช่างฝ้าเริ่มเข้ามาทำงานแล้วเพื่อที่จะปิดฝ้าทั้งหมดเราก็จะมีโซนเราก็จะบล็อกโซนไว้เลยในการออกแบบอาคารตั้งแต่ต้นว่าโซน ตรงนี้เป็น โซนของทีวีตรงนี้เป็นโซนตู้เย็นแล้วก็ตู้เสื้อผ้าครับแล้วก็มีแผงควบคุมไฟ แล้วก็ทุกอย่างก็ใช้แบบอัตโนมัติถ้าเกิดว่าเข้ามาก็จะเจอห้องน้ำ ห้องน้ำเนี่ย จะออกแบบไว้ตั้งแต่ต้นเลยครับว่าโซนของ shower อยู่ตรงนี้แล้วก็ชักโครกอยู่ตรงไหนแล้วก็ตัวของอ่างล้างหน้าอยู่ตรงไหนซึ่งตรงนี้ จะมีการออกแบบไว้ตั้งแต่ต้นเพื่อที่จะให้งานเนี่ย มันสัมพันธ์กันกับห้องห้องขนาดก็ใหญ่ พอสมควรครับก็จะมีหัวเตียงก็จะ หันไปทางทิศเหนือ อีกฝั่งหนึ่งก็จะหัวเตียงก็จะหันไปทางทิศใต้ แต่สิ่งที่เราตั้งใจมากก็คือเราต้องการให้อาคารเนี่ยมันรับลม ก็คือมีหน้าต่าง ทั้งสองฝั่งทั้งทิศตะวันออกแล้วก็ทิศตะวันตก แล้วก็เดี๋ยวจะมีงานตกแต่งอะไรมามาเพิ่มนี่เดี๋ยวผมจะพามาชมตอนที่มันใกล้ๆจะเสร็จแล้วครับเดี๋ยวไปดูอีกห้องหนึ่งครับซึ่งห้องแต่ละห้องนี่จะเหมือนกันเพียงแต่ว่ามันจะ mirror มันจะสลับกัน อ่าอย่างห้องนี้ครับช่างฝ้าก็ขึ้นโครงไว้ขึ้นโครงไว้เพื่อที่จะปิดแผ่น ซึ่งตอนนี้งานเราก็ run ไปเพื่อที่จะให้งานมันจบ อย่าง อย่างที่เราต้องการซึ่ง ทาง owner เราเนี่ยเขาต้องการที่จะ เปิดให้บริการเนี่ยของโฮมสเตย์เนี่ย ประมาณเดือน ตุลาคมของปีนี้ครับของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยเพื่อที่จะเปิดให้บริการกับลูกค้าที่จะ walk in เข้ามาที่จะเข้ามาพักหลายคืนครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมอีกอาคารหนึ่ง ซึ่งเป็นอาคารที่ รีโนเวทจากอาคารเดิมขึ้นมาครับว่าหน้าตาจะเป็นยังไง ครับผมตำแหน่งที่ผมยืนก็คือทางเข้าอีกอาคารหนึ่งซึ่งเป็นการรีโนเวทจากอาคารเดิมครับซึ่งเดิมแล้วเนี่ยอาคารนี้เป็นอาคารเก่าแล้วก็มา รีโนเวทเป็นห้องพัก จะเห็นว่าที่เขากำลังก่อที่ขึ้นกำลังขึ้นโครงสร้างอยู่เนี่ยไอ้ตรงห้องเล็กๆเนี่ยอันนี้จะเป็นห้องเก็บของแล้วก็เป็นห้องสำหรับอุปกรณ์ไฟทั้งหมดของตัวของอาคารหลังนี้ครับซึ่งเวลาเราแบ่งเนี่ยหรือโครงสร้างที่เราแบ่งเนี่ยมันก็จะมีโซนที่มันเป็นโซนที่ ในเรื่องของการ ทำงานของงานระบบซึ่งเป็นอาคารที่จะ เก็บพวก แผงระบบทั้งหมดครับ พอเราเดินเข้ามาข้างในของอาคารนี้ครับตอนนี้ปูกระเบื้องไปแล้วครับปูกระเบื้องไปแล้ว แล้วก็จะเห็นว่าตัวเนี้ย เห็นไม้ที่กองกองนะครับเป็นไม้ เอช เอ็ม อาร์ เนี่ยอันนี้ก็คือเป็นเฟอร์นิเจอร์ของชุดสองอาคารโน้นที่ที่ที่ขึ้นงานไว้พอเราเข้ามา ห้องนี้ครับจะเป็นห้องเตียงคู่ จะเป็นเตียงคู่ ก็คือ อันนี้ก็คือเริ่มขึ้นหัวเตียงมาแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะมีเตียงสองสองเตียงแล้วก็หัวเตียงแล้วก็ข้างข้างบนจะซ่อนไฟอันนี้จะเป็นงาน interior ทั้งหมดครับของของตัวของโครงการ อของอห้องพักแล้วก็ตัวนี้พอเข้ามาจากประตูพอเราเดินเข้ามาปุ๊บเราเราจะเจอตู้เสื้อผ้า อันนี้ก็จะเก็บ ตู้เสื้อผ้าครับแล้วก็ไอ้ด้านล่างเนี่ย ก็จะเก็บรองเท้าส่วนตัวนี้ครับก็จะวางตู้เย็นตู้เย็นเล็กขนาดเล็กของไซส์ของโรงแรมเขาแล้วก็ ในห้องน้ำพอเราเดินเข้ามาทะลุอีกฝั่งหนึ่ง ก็จะห้องน้ำเนี่ยปูกระเบื้องเรียบร้อยครับปูกระเบื้องเรียบร้อยตอนนี้สิ่งที่ห้องน้ำที่เราต้องใส่เนี่ยก็คือ ระบบทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นก๊อกผสม ของตัว shower ตรงนี้มันก็จะมีกระจกกั้นโซนโซนเปียกแล้วก็โซนแห้ง ชักโครกอยู่ตรงนี้ไอ้พวกนี้สิ่งที่เหลือในห้องน้ำตอนนี้ก็คือ ซึ่งทาง owner สั่งไปแล้วก็คือตัวที่เป็น top ที่เป็นหินแกรนิตครับแล้วก็พวกสุขภัณฑ์ก็ติดตั้งสุขภัณฑ์ก็ถือว่างานก็ จบแล้วแต่ owner เนี่ยเขาใช้ของค่อนข้างที่จะดีก็คือว่าเขาใช้ด้วยความที่เขาอยากให้ โฮมสเตย์เนี่ยเป็นโฮมสเตย์ที่ดูดีดูหรูขึ้นมาหน่อยเขาก็ใช้กระเบื้องไซส์ที่ใหญ่หน่อยก็คือเป็นไซส์หกสิบคูณหกสิบพื้นก็เป็นไซส์หกสิบคูณหกสิบอย่างเงี้ยครับเพื่อที่จะให้มันดูหรูดู ดูห้องเป็นมาตรฐานแล้วก็มีโซนเปียกโซนแห้งครับ เดี๋ยวผมพาไปชมอีกห้องหนึ่งซึ่ง ห้องด้านหลังเนี่ย <coughs> ทั้งหมดเนี่ยจะมีสี่ห้องนอนครับของอาคารนี้ เพราะว่ากฎหมายเนี่ยในกฎหมายของการทำโฮมสเตย์เนี่ยเราจะมีห้องนอนได้อยู่ประมาณสี่ห้องอพอเราเดินเข้ามาในห้องนี้ครับห้องนี้จะได้วิวสวย ก็คือจะเห็นสระเห็นธรรมชาติเห็น สวนที่เป็นสวนมะพร้าวอยู่ด้านหลัง ตรงบริเวณนี้ จะเป็นโซนพักผ่อน โซนรับแขกของคนที่มาพักคือถ้าเกิดว่าเป็นครอบครัวใหญ่หรือว่าเป็นอยากได้ห้องสูตรอย่างเงี้ยครับก็จะมาอยู่ในโซนนี้โต๊ะอย่างตัวตู้เนี่ยครับก็จะเป็น ตู้ที่แบบสำหรับทำครัวได้ทำครัวเล็กๆได้ครับมีตู้ลอยมี ตู้เตี้ยแล้วก็มีตู้เย็นให้แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นทีวี ฝั่งนี้ก็จะเป็นทีวีให้ครับก็สามารถตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งสำหรับรับแขกคือสำหรับแขกที่มาพักอาจจะสองคืนสามคืนหรืออาจจะพักเป็นรายเดือนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อที่จะ ให้สิ่งอำนวยความสะดวกครบครับถ้าเกิดว่าเราเข้ามาดูห้องน้ำส่วนห้องน้ำเนี่ย จะแบ่ง โซนโซนห้องนอนเนี่ยเขาก็จะมีห้องน้ำในตัวโซนของรับแขกก็จะมีห้องน้ำในตัวอีกครับเพื่อที่จะทำงานเพื่อที่เขาจะมีพื้นที่ความเป็น private ความเป็นส่วนตัว สำหรับคนที่นั่งดูทีวีเสร็จอยากเข้าห้องน้ำก็มาเข้าห้องนี้ได้เลยอย่างเงี้ยครับ โซนข้างในเนี่ย <coughs> จะเป็นโซน ห้องนอน ห้องนอนตอนนี้ก็ขึ้นขึ้นงานผนังละหัวเตียงจะอยู่ฝั่งนี้งานก็จะตกแต่งก็จะคล้ายกัน คล้ายกันกับห้องกับห้องที่แล้วครับอพอเดินเข้ามาเนี่ยก็จะมาเจอตู้เสื้อผ้าอันนี้ครับ ก็สำหรับวางเสื้อผ้าได้ครับแต่ว่าตัวของตู้เย็นตัวของอ ในการที่จะรับประทานอาหารหรือว่าพบปะกับแขกก็คือจะอยู่ด้านนอกครับก็เหมือนกับบ้านหลังหนึ่งเลยครับในเนี้ยเราคือวิธีคิดของ C N C Interior เนี่ยเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยถ้างั้นน่ะเราทำเหมือนกับเราอยู่บ้าน ทำเหมือนกับเป็นบ้าน เป็นบ้านแต่ว่าเพียงแต่ว่าเปลี่ยนบรรยากาศเป็น Homestay ที่อยู่ในสวนที่อยู่กับธรรมชาติที่อยู่รอบล้อมด้วย ต้นมะพร้าวล้อมรอบด้วยต้นมะม่วงหน้ามะม่วงก็ได้กินมะม่วงมะพร้าวมีก็ได้กินมะพร้าวซึ่งทาง owner เขาตั้งใจมากแล้วก็มี มีทั้งละมุด มีทั้งมะขามหวาน มีทั้งมะขามเทศอยู่ในนี้อะไรเงี้ยครับคือคือในเนี้ยมันจะ ต้นไม้เนี่ยมันจะกินได้หมดเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยต้องการที่จะ ได้อะไรที่มันเป็นธรรมชาติคืนสู่แบบธรรมชาติคือหมายถึงว่าคุณมาพักผ่อนคุณก็ยังได้อยู่กับธรรมชาติ ไม่ห่างจากทะเลมากนักเวลาอยากไปกินอาหารทะเลก็วิ่งเข้าไปในเมืองประมาณสักเจ็ดกิโลเมตรก็ถึงละ หรือในซอยร้อยสองซึ่ง มีร้านอาหารเยอะแยะเลยครับแล้วก็ แม้แต่ห้างสรรพสินค้า ห้างบูพอตที่วิ่งไปเนี่ยก็อยู่ใกล้นิดเดียวครับตรงนี้ก็จะมี เราก็จะทำเหมือนกับ feel ว่าเหมือนกับบ้านแต่ว่าให้ดูให้ดูว่า มันมาพักจริงๆแล้วก็มีสถานที่พักที่ที่อำนวยความสะดวกให้ครบครับ พอเราเข้ามาในห้องน้ำห้องน้ำเหมือนกันครับห้องน้ำเนี่ยห้องน้ำ จะมีห้องน้ำอยู่ทั้งหมดหกห้องของอาคารนี้ครับ แต่ว่าห้องนอนเนี่ยเราจะมีแค่สี่ห้องพร้อมห้องรับแขกสองห้องก็จะเป็นเหมือนกันครับเนี่ยครับพื้นที่พอเข้ามาในในในโซนของห้องน้ำก็จะมี shower มีที่วางสบู่มี accessory อะไรพวกนี้ครบเพื่อที่จะให้ลูกค้าเกิดความสะดวกสบายในการที่จะมาพัก เพื่อที่จะมา อยู่อาศัย ชั่วคราวครับซึ่งอันเนี้ย เจ้าของหรือว่า owner เราเนี่ยต้องการมากว่าต้องการอย่างที่ผมเรียนว่าเป็นธรรมชาติมากครับเพราะว่าตัวของโฮมสเตย์เนี่ยก็คือมีมีความ เป็นธรรมชาติเป็น green ก็คือต้องการอย่างนั้นแล้วก็ทุกอย่าง เดี๋ยวพอมันใกล้ๆจะเสร็จแล้วเนี่ยผมจะพามาชมอีกรอบหนึ่งแล้วก็ว่า งานพอใกล้จะเสร็จแล้วมันจะสวยขนาดไหนแล้วก็ใส่สีสันติดผนังตกแต่งเข้าไปเรียบร้อยเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยว ถ้าเกิดว่า อีกสัก เดือนหน้าผมจะพามาชมอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันว่าความคืบหน้าเป็นยังไง แล้วก็ก่อนที่จะเปิดอีกรอบหนึ่งอะไรเงี้ยครับเพื่อที่จะมาดูว่าดีไซน์เขาเป็นยังไงบ้างครับก็คือย้ำครับว่าโปรเจกต์ บ้านที่หัวหินเนี่ยครับเขามีงานของเขาอยู่ สามตัวสามโปรเจกต์ก็คือโปรเจกต์ที่หนึ่งก็คือเนี่ยครับเป็นโฮมสเตย์เล็กๆเพื่อที่จะรองรับคนที่มาเที่ยวที่หัวหินคนที่อยากมาหัวหินมาเที่ยวแล้วก็มา มา พักอาศัย แล้วก็มาค้างคืนอยู่ท่ามกลางกับธรรมชาติครับกับอีกโปรเจกต์หนึ่งเป็นโปรเจกต์ขายบ้านก็คือบ้าน สร้างบ้านขาย ในพื้นที่ หนึ่งไร่หกทั้งหมดหกแปลงซึ่งตอนนี้ก็รันงานไปได้ค่อนข้างที่จะเยอะแล้ว แล้วก็บ้านต้นแบบก็กำลังรันไปแล้วก็เริ่มปลูกต้นมงต้นไม้อะไรก็ว่ากันไปครับเพราะว่าต้องการคือยัง keep concept บ้านที่หัวหินเนี่ยจะ keep concept เรื่องของ green เรื่องของ สีเขียวเรื่องของต้นไม้เรื่องของธรรมชาติเป็นหลักครับก็อันนี้คือชัดเจนเพราะว่าต้องการที่จะให้ งานสัมพันธ์กันครับส่วนไอ้ตัวโฮมสเตย์ก็เน้นในเรื่องของ green ครับแล้วก็สุดท้ายโปรเจกต์สุดท้ายของบ้านที่หัวหินที่ที่ทำกันอยู่ก็คือตัวที่เป็นขายที่ดินก็คือจะมีที่ดินจากญาติๆกันบ้างจากคนที่รู้จักกันบ้าง มาฝากขายมาแนะนำให้เราช่วยขายให้ ก็จะช่วยช่วยขายให้ครับแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นทุกโปรเจกต์เนี่ยบริหารงานโดยครับ C.N.C. Interior Design ครับเป็นคนดูแลทั้งหมดครับวันนี้เราก็ ผูกปินโตกัน ยาวครับยาวผูกผูกปินโตกันยาวๆกับ ซี เอ็น ซี ก็สำหรับวันนี้ผมพามาชม โปรเจกต์ โฮมสเตย์ของ โปรเจกต์บ้านที่หัวหินอีกหนึ่งโปรเจกต์ครับที่ใกล้จะเสร็จแล้วซึ่งเดือนตุลาคม จะเปิด ให้บริการครับ สำหรับวันนี้โปรเจกต์บ้านที่หัวหินครับลาแค่นี้ครับสวัสดีครับ